ลูกสาวใครน่ารักโอ้โหเดี๋ยวเช็ดพื้นเช็ดขอบอ่าง โอ้มันน่ารักจริงๆนะอื้อหือ เช็ดน้ำ
ล้างให้หมดจ้ะลูกเร็วยังไม่หมดเลย
หนูก็ก็ ว่า
ใจเย็นๆก่อนความก่อนนี่เห็นไหม
หนูก็ไปบ้าน หนูเนี่ย
ความนี่เก็บในตู้ด้วยเห็นไหม
มันไกลไงมันไกล
คำใหญ่เลย
ก๊อกน้ำมันไกล
เก็บใส่ตู้ด้วย
โอ้โหมาบังบังบัง
อืม
กูด
ยอดเลย ยายอ้อยเห็นยายอ้อยยิ้มปากบานเลยนะเนี่ย อือหือ
ไม่รู้จะรู้ว่าสักวันหนึ่งพี่ลุงจะต้องทำจริง
อืม ไอตอนที่ให้ทำตอนโตไม่อยากจะทำเลยไอตอนเด็กๆนี่ไม่ค่อยอยากจะให้ทำทำยาก
นี่ก็
ๆน้องมีมันจะฟันเข้ามือ หัดล้างจานไม่มีใครที่ไม่เคยทำจานตกแตก
อยู่ที่ว่าแตกคนละกี่ใบ
ทำสติก็มากเลยบ้านไหนเป็นกระเพื่อม
ขนาดว่าติดพี่ยังทำแตกมาแล้วเลย
มัน ถ้าโคแตกหนูอาจจะแตกด้วย
<laughs>
ต้องพับผ้าไปตั้งแต่สองขวบ ขวบยังไม่เรียนแล้วพับผ้าเป็นสี่พับยังไงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเพราะเขาเก๊
ดีจังเลยอ่ะลูกสาว รู้งี้เบ่งลูกสาวมาคนแรกก็ดีอ่ะ
ระวังร่วงนะลูกยืนดีๆขาหนูอ่ะมันบิ่มแล้ว
เออขาหนูเลย
เอากล้องยัดเข้าไป
แต่คือไม่ไม่แน่โตขึ้นอาจจะลูกได้ลูกสาวก็ได้ตอนนี้ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่
เดี๋ยวป้าเหยียบตัวให้
โตขึ้นอาจจะได้ลูกสาวอ่ะ
ก็ใหม่ก็มีลูกสาวเร็วๆสิ
อืมพี่ก้องก็เป็นสองเพศเลยเหรออืมไม่ต้องมีลูกสาว
เป็น
เป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็
เดี๋ยวก็เป็นจริงๆเหรอ
หรือว่า พี่ก้อง
เป็นอะไรก็ได้เป็นคนดีก็พอ
พ่อมันพ่อมันจะกระทืบพ่อกับลุงมันจะกระทืบอยู่
เป็นไม่ได้อ่ะ ถ้ามีลูกเป็นผู้ชายนี่รับไม่ได้อ่ะ
ก็เมื่อก่อนก็รอบๆบ้านมันมีแต่เป็นแบบนั้นหมดเลยอ่ะ ในซอยบ้านพี่อ่ะ
ไม่ต้องแรง
เป็นไงก็ได้ให้มันเป็นคนดีก็พอแล้ว
ไม่มีทางหรอกพ่อแม่พ่อแม่ที่รับได้น้อย
เอาสัก
เจ้าใหม่
คนเอง
วันมันก็ต้อง
อะรับได้นะแต่ว่าไอ้เกดอะมันรับไม่ได้
ก็ต้องทำใจให้ได้ คนไม่ดีก็ต้อง ก็ต้องรับให้ได้อะเราเบ่งมาไม่รู้ทำยังไง
แล้วเขาจะเป็นแบบ
มันเลือกไม่ได้อะ
อย่างอย่างมดดำดิดูดูข่าวตอนที่ที่ที่พ่อมันดิพ่อมันไม่เอาเลยตอนแรกอะ
บางทีคิดจะว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราก็ได้ คิดว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะเราก็ได้ แต่ที่เขาบอกว่าเวลาท้องแล้วไปกิ ฮอร์โมนอะไรมากไงกินอาหารที่เป็นฮอร์โมนมากอะไรเงี้ย
แต่เรา แต่ต้องอะถ้าถ้ามันชีวิต
ใส่ชีวิต โทษพ่อมันอ่ะพ่อมันทำไม่ดี
เพราะ ตอนเมื่อตอนนั้นช่วงมันจะมีแบบอยู่กับพี่กับแม่กับเจ๊อย่างงี้มันจะอยู่แค่เนี้ยชีวิตมันจะวนเวียนอยู่กับผู้หญิงไง
ก็ใช่
พักหลังนี่คือพอมันโตแล้วจะปล่อยให้มันอยู่กับลุงอยู่กับพ่อมันเลยนะ
อือหือ
หาให้มันไอ้นี่บ้าง
ทีนี้หนูไม่ให้พ่อกับแม่ทำเองแล้ว
นี่
ล้างจานอ่ะ
นี่ โอ้มีเช็ดด้วยเหรอ อ่าไฮโซเฮ้ย
เปิดร้านค้าไม่ได้เนี่ยลูกค้ารอตาย
อื้อหือ
นี่
ลูกค้ารอลูกค้าเล่นก็โดนด่า ไม่ค้านะคะ
ลูกดีขยับไปหน่อยเออ
เอาไฟฉายมาส่องหน่อยสิน่ะไม่ค่อยขึ้นไฟเลย เออให้มันดูสวยงามหน่อยสว่างสว่าง
ก็แรงเกินไป น้ำก็น้อย
งงงงอะไรนะ อือหือ
โอ้โหเก่งจริงๆ
นะ
อืม